ช่วงนี้ครับพาไปดูเรื่องของคนที่รักสุขภาพกันหน่อยนะครับกับการปั่นจักรยานครับฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับแต่แน่นอนว่าการปั่นจักรยานเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมาควบคู่กับความปลอดภัยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับคุณกรกมลอักษรเดชนะครับจะพาไปดูการปั่นจักรยานที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับที่การปั่นจักรยานที่นี่เนี่ยต้องมีการจอดรถเอาไว้รอบนอกก่อนซึ่งมันอาจจะเป็นการเปิดช่องให้คนร้ายแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ได้ขณะที่เจ้าของรถออกไปปั่นจักรยานจะมีวิธีการในการป้องกันตัวเองอย่างไรทั้งเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินติดตามได้จากรายงานของคุณกรกมลครับ
สนามเขียวเป็นสนามจักรยานรอบสนามบินสุวรรณภูมิ มีระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร เป็นจุดรวมพลนักปั่นจักรยานที่มาออกกำลังกาย เพราะพื้นที่รอบสนามบินได้จัดไว้สำหรับการปั่นจักรยานโดยเฉพาะ และในวันหยุดสุดสัปดาห์ จะมีประชาชนเดินทางมาปั่นจักรยานมากกว่า เจ็ดพัน คน การเข้ามาจัดระเบียบดูแลความปลอดภัย จะช่วยป้องกันอาชญากรรมจากเหล่ามิจฉาชีพ ที่อาจแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุ ตำรวจท่องเที่ยวร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้ามาดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ ให้กับประชาชนค่ะ ที่เข้ามาปั่นจักรยานออกกำลังกายบริเวณสนามเขียวค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ ก็ได้มีจุดลงทะเบียนค่ะ เพื่อคัดกรองความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งค่ะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะประจำอยู่ที่จุดลงทะเบียน คอยตรวจเช็คจำนวนนักปั่นจักรยาน ซึ่งจะต้องแลกบัตรประชาชนไว้ หากไม่มีบัตรจะต้องลงชื่อไว้ในสมุดบันทึก และจะมีชุดดูแลความปลอดภัยคอยตรวจตาทุกหนึ่งชั่วโมง เพราะอาจมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือประชาชนอาจร้องขอความช่วยเหลือ
ขี่เสร็จกลับบ้าน นะได้กำลังพละกำลังได้ร่างกายที่สดชื่นกลับไปแต่ต้องมานั่งพะวงเรื่องของหาย รถที่ถูกจอดถูกขูดนะครับถูกทุบ ไอ้ตรงเนี้ยกลายเป็นปัญหาที่เขาไม่ประทับใจหรอกฮะเขาได้ ร่างกายแข็งแรงไปแต่ต้องมานั่งเสียเวลาแล้วก็บ่นบ่นใครฮะก็ต้องบ่นสถานที่เจ้าของสถานที่ เราก็ต้องมีมาตรการที่จะต้องต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เหตุมันจะเกิด
ชุดสายตรวจจักรยานจะออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจตราบริเวณจุดจอดรถยนต์ที่เป็นจุดเสี่ยงล่อแหลม เพื่อป้องกันคนร้ายแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ โดยสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยาน และตำรวจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ คอยอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มาปั่นจักรยาน
ก็ดีครับบางครั้งช่วงแรกๆก็ ไม่มีตำรวจอะไรก็คิดว่าบางครั้งก็กลัวบางครั้งปล่อยแร็กจักรยานไว้บนหลังรถนะครับ บางครั้งก็ถอดออกมาเลยเพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวมีขโมยหรือมีอะไรด้วยเปล่าแต่ถ้ามีอย่างนี้ก็ดีครับสบายใจขึ้นเยอะครับ
รถยนต์ที่จอดไว้โดยรอบพื้นที่หลายร้อยคัน แม้จะเป็นเป้าให้เหล่ามิจฉาชีพอาศัยจังหวะที่เจ้าของรถไม่อยู่ แต่งตัวเข้ามาลักทรัพย์ แต่อาชญากรรมก็ยังไม่เคยเกิดขึ้น เพราะมาตรการป้องกันมีสายตรวจจักรยานคอยดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เอกอาทิตย์บัวศรีถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช เนชั่นระวังภัย รายงาน
อ๋อ ที่เราไปปั่นกับคุณผู้ชมใช่ไหมไอ้ตรง
อืม
ค่ะ
เนี้ย
ใช่ค่ะที่
ไปทำตอมแมลงวันมาเรียบร้อยแล้วด้วยฮะคือมันก็อยู่ห่างเหมือนกันนะระหว่างจุดที่เราเอารถไปจอดเอาไว้
เออ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอรถจอดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องลากจักรยานมาเพื่อที่จะเริ่มต้นเข้าสู่สนามเขียวเนี่ยนะฮะ
เลน
แหมคนเขาออกกำลังกายเนาะพวกมิจฉาชีพมันก็คิดได้
อืม อ่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ล็อกรถก่อน ล็อกให้แน่ใจก่อน บางคนเนี่ยเป็นแม้เพื่อน เพื่อนไม่ต้องเพื่อนอ่ะ ปุ้ยเนี่ย เวลาไปไหนด้วยกันเนี่ย เวลาเดินไปจะถึงห้างแล้วเนี่ย จะต้องถามกลับมาว่า
อืม
ล็อกรถหรือยัง
ล็อกหรือยังเออเป็นคนจำไม่ได้ว่าตัวเองล็อกหรือยัง
ปาล์มก็เป็นปาล์มก็เป็นค่ะ
แต่ละ
แต่
ล็อกหรือยัง
คน
แต่ตอนหลังก็จะพยายามที่จะแบบล็อกเสร็จดึงดึง
เออดีละ
อืม
ไอ้ตัว
ดีละ
ที่เปิดประตูเลยว่าเออเราล็อกแล้วนะเพื่อความมั่นใจของเราว่ารถเนี่ยมันล็อกแล้วจริง
ดีจ้ะดีจ้ะ กระแตก็คอยเตือนเขาหน่อยนะเหวอเหวอนะหลัง
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ก็ก็ตื่นเช้าตื่นเช้าเกินไปนอน
ๆเออ
ๆมันเบลอ
น้อย นอนน้อย เล่นโยคะมากแบบเลือดไหลลงหัว แต่ปาล์มก็เป็น